สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวกัญญวี นิ่มขาว อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/2วันนี้จะมา present เกี่ยวกับเส้นทางการเดินเรือของวาสโกดากามา การเดินทางไปอินเดียผ่านแหลมกุมโฮปตอนแรก เป็นจุดแรกที่เชื่อมยุโรปและเอเชียด้วยเส้นทางเดินเรือ มหาสมุทรแอตแลนติกและมหาสมุทรอินเดีย นี่คือเหตุการณ์สำคัญในการสำรวจทางทะเลของโปรตุเกส ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นโลกาภิวัตน์ผ่านทางทะเล การค้นพบเส้นทางทะเลไปอินเดียของดากามา เปิดทางให้กับยุคจักรวรรดินิยมรอบโลก และทำให้โปรตุเกสสถาปนาจักรที่คงอยู่นานจากแอฟริกาถึงเอเชีย การเดินทางข้ามมหาสมุทรทำให้ทางโปรตุเกสหลีกเลี่ยงในการแล่นผ่านทะเลเมดิเตอร์เรเนียนที่มีข้อพิพาทสูง และผ่านข้ามมหาสมุทรอาหรับที่มีอันตราย ระยะทางโดยรวมในการเดินทางขาไปและขากลับ ทำให้การเดินทางครั้งนี้เป็นการเดินทางในมหาสมุทรที่ยาวนานที่สุดเท่าที่เคยมีมาจนถึงตอนนั้น ขอบคุณค่ะ